เมื่อก่อนเราให้กินหนอนนกเนื่องจากราคาสูงเราก็ให้แค่เป็นอาหารเสริม แต่พอเราเลี้ยง BSF เนี่ยเราค่อนข้างจะเป็นอาหารหลักเลย ก็คือผสมกับอาหารที่เราให้อยู่ประจำคืออาหารไก่อย่างละครึ่งหนึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายของด้านอาหารไก่มันหายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีประโยชน์สูง แล้วก็เราสามารถจะเอามาแทนหนอนนกได้สบาย ไก่สวยงามนี่เราจะเน้นการพัฒนาให้ไก่มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะไม่ต่างกับไก่ทั่วไปที่เราเป็นไก่เศรษฐกิจทำยังไงก็ขายได้ แต่ไก่สวยงามเนี่ยเราจะต้องให้เขาสวยขึ้นสวยขึ้น แล้วก็อยู่ในลำดับต้นๆ มันถึงจะทำตลาดได้ครับ ไก่นี่เป็นความชอบตั้งแต่พี่เด็กๆเลย จนเลี้ยงจริงจังก็ประมาณ 30 ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังเลี้ยงอยู่ เมื่อก่อนพี่เลี้ยงไก่พี่ต้องซื้อหนอนนกหนอนนกบางฤดูนี่แพงมาก 500-600 บาทต่อกิโล จนเพื่อนแนะนำว่าลองหา BSF มาลองดู เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีประโยชน์สูง แล้วก็เราสามารถจะเอามาแทนหนอนนกได้สบาย และพี่น้อยได้ทดลองเข้ามาเลี้ยง BSF ครับ ตอนที่พี่เริ่มเลี้ยง BSF นะครับก็พอดีกับทางม.ขอนแก่นกับม.ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเขาจัดอบรม แล้วก็พี่ก็ไปเข้าอบรม แล้วเขาก็มีให้ขออาหารจากแม็คโคร-โลตัสได้ด้วยนะครับพี่ก็ได้ลงชื่อไปก็เริ่มรับอาหารได้ตั้งแต่ตอนนั้นครับคือการดิวติดต่อนี่เราติดต่อผู้ประสานงานของโครงการนะครับซึ่งผู้ประสานงานโครงการทางกลุ่ม CP AXTRA เขาจัดไว้ก็จะติดต่อไปยังสาขา แล้วก็ติดต่อระหว่างสาขากับทางเกษตรกร แล้วพี่ก็จะไปรับตามกำหนดวันที่นัดหมายไว้สะดวกมากครับตอนนี้พี่รับ4สาขานะครับก็มีนครปฐมมีศาลายามีเพชรเกษมและมีอ้อมน้อยครับ